ซับซ้อนนะฮะแล้วก็เข้มข้นมากแล้วมันไม่ใช่หนังศาสตร์อย่างเดียวมันเป็นหนังที่ จุดประเด็นหลายอย่างในในระหว่างที่ดู
Stop. I did not kill him.
That's not the point.
คาดเดาไม่ได้เลยนะฮะในการดูว่าสุดท้ายจากตอนแรกไปถึงตอนจบเนี่ยมันจะเฉลยยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
Courtroom drama ของฝรั่งเศสมันเป็นอะไรที่แบบเออรับประกันความแซ่บอยู่แล้ว
À l'écouter, on a l'impression que vous l'avez trompé continuellement.
การดำเนินเรื่องเขาค่อนข้างจะแตกต่างจากประเทศอื่น ซึ่งมันมีความแบบน่าตื่นเต้นคนทั่วไปน่าจะเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ไม่ใช่หนังที่ดูยากอะค่ะ
ซันดรามูเลอร์เนี่ยเก่งอ่ะเป็นคนที่หายไปไปในบทนั้นเลย เราอยากให้ลองมาดูว่าการแสดงที่มันเหมือนไม่แสดงอ่ะมันเป็นยังไง
I'm innocent, you know that, right?
ถ้าอยากจะรู้ว่านางเอกผิดหรือว่าไม่ผิดนะคะ ต้องมาดูกันเอง มั่นใจว่าจะได้ไปชิงออสการ์แน่นอนค่ะ